คดีจิมิของชนพัฒน์เนี่ยที่มีการยึดทรัพย์สินเป็นร้อยล้านเนี่ย ตกลงวันนี้ของกลางอยู่ไหน เพราะคดีคุณยังไม่ถึงที่สุด นะยังอยู่ในชั้นอัยการเลย แล้วของกลางเนี่ยนับร้อยล้านเนี่ยรถหรูที่สุดมี1 ใน 100คันในโลกอ่ะที่ผมมาไม่ดูอ่ะอยู่ไหนครับ เงินสดอีกนับร้อยล้านเนี่ยอยู่ไหนครับ นะ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันคือความจริง ผมสงสารพี่น้องประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อของสแกมเมอร์ ของคอลเซ็นเตอร์ของ romance scam แล้วก็ของเยาวชนเนี่ยนะครับ ตำรวจระดับสูง อับอาย ที่ตำรวจท้องที่เปิดบ่อนบนดิน นะ มีไม่ได้ต้องมีไม่ได้บ่อนบนดินแต่แม่งพวกมึงเนี่ยไปเอาบนเว็บพนัน user ละ 30,000และทำไม เด็กและเยาวชนอายุ13 ปี 12 ปี ก็สามารถเข้าไปเล่นในเว็บพนันออนไลน์ได้แต่เด็กอายุ13 ปี 15 ปี ไม่สามารถเข้าไปเล่นบ่อนบนดินได้ถูกไหมครับเพราะว่าอย่างน้อยมันต้องมีอายุ 20 ปีขึ้นไป นะแต่เว็บพนันออนไลน์เด็กทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ในเว็บพนันออนไลน์ พวกผู้บริหารสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พวกผู้บริหารของกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ ของกระทรวงดี ของหน่วยงานของรัฐอีกหลายหน่วยงานที่ไม่อยากจะเอ่ยถึง แม้กระทั่งปัจจุบันนี้สันติบาลก็เอากับเขาด้วย นะ ผู้บัญชาการสันติบาลเนี่ยรู้ไหมว่าลูกน้องคุณเนี่ย เดินสายตบทรัพย์ทั่วประเทศ นะ ไปตั้งชุดเฉพาะเก็บเนี่ยเดินสายทั่วประเทศ นะครับ ผมกล้าท้าผบ.ตร.เลยมาดีเบตกับผมก็ได้ที่ไหนก็ได้นะครับ แต่อย่าเอาสียอดกุมารมาปักปำผมว่าผมไปทำลายองค์กรตำรวจ องค์กรตำรวจพังเพราะไอ้สียอดกุมารนี่แหละ ที่มีคนแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจโดยไม่เป็นธรรม คนที่ไม่มีเส้นสายไม่มีสิทธิ์ได้เกิด เพราะว่าอะไรเพราะไม่ใช่พวกของมึง นะ วันนี้รุ่น 41 นะครับอยู่ในทำเลทองทั้งหมด เป็นผู้การสงขลาอุดรธานีนะครับ อยู่ในหน่วยงานที่ทำเลทองหมด ผมอยากจะถามเลยว่า ความเป็นธรรมมันอยู่ตรงไหนกับการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจ คุณกิติรัตน์คุณรู้ไหมว่า ผมเนี่ย ทำงานร่วมกับตำรวจภาค 2ในการปราบปรามสแกมเมอร์เนี่ยมาปีกว่าแล้ว แล้วผมเนี่ยเป็นคนสนับสนุนเงินให้กับชุดสืบสวนของภาค 2เนี่ยนะครับ เดือนละ 200,000 บาททุกเดือน เป็นเงิน2 ล้านกว่าบาทแล้ว เพราะเห็นว่าตำรวจชุดสืบสวนภาค 2เนี่ยทำงานอย่างหนัก สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่มีงบประมาณให้เขาไปทำงาน เขาต้องไปขอจากเลขาปปส.ที่ผ่านมานะครับเอามาใช้ในกิจการในการปราบปรามสแกมเมอร์ตามแนวชายแดน คุณไม่รู้หรือว่าพวกเราเนี่ยในฐานะภาคประชาชนเนี่ย แอบสนับสนุนตำรวจที่ทำความดีเพื่อชาติบ้านเมือง แอบสนับสนุนการปราบปรามสแกมเมอร์มาเป็นระยะเวลาปีกว่าแล้วแถมยังให้เงินสนับสนุนอีกเรียกเสือกมาดำเนินคดีกูอีกนะว่าเอาตังค์มาจากไหนอีก เพราะนี่เป็นเงินบริสุทธิ์ที่ผมได้มานะครับ แล้วผมก็ไปสนับสนุนตำรวจที่เขาปราบปรามสแกมเมอร์ สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่เคยจัดสรรงบประมาณ แม่งให้กับตำรวจที่ทำงานด้านปราบปรามสแกมเมอร์เลย นะ เอาไปเสวยสุขในการสร้างอะไร ไปสร้าง สิ่งที่แม่งไม่เกิดประโยชน์ต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่เกิดต่อประโยชน์ต่อตำรวจชั้นผู้น้อยเลย พนักงานสอบสวนตอนนี้จะตายหามาแล้ว คนคนหนึ่งถือคดีเว็บพนันออนไลน์กับ romance scam หรือคอลเซ็นเตอร์เนี่ย 2,000 คดีต่อคน แล้วจะไม่ให้พนักงานสอบสวนฆ่าตัวตายได้ยังไง เพราะคดีมันล้นมือ เพราะกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ เอาคดีให้กับตำรวจพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ คนละ 2,000 คดี ปัจจุบันคดีค้างอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมีสถิติอยู่1 ล้านกว่าคดี นะครับผู้เสียหาย1 ล้านกว่าคนยอดความเสียหาย100,000 กว่าล้านบาท กิติรัตน์พันเพชรผบ.ตร.คนนี้ รู้ทุกเรื่องแต่แม่งไม่ทำสักเรื่อง ไม่เคยทำสักเรื่องเพราะอะไร กูยิ้มอย่างเดียว แล้วก็กูใช้ความเงียบสยบความเคลื่อนไหว อ้างว่ากูทำงานให้กับประชาชนไม่อยากตอบโต้ ผมอยากจะถามเลยว่าการที่คุณเงียบเนี่ย นะ คุณเพราะคุณไม่ทำอะไรไง เวลาไปยืนแถลงข่าวต่อหน้ากองยาเสพติดที่ลูกน้องปฏิบัติการเนี่ย คุณก็ไปยืนยิ้มแฉ่งเอาผลงานของลูกน้องมาแถลงคุณรู้ไหมว่าตำรวจยาเสพติดเนี่ยเขาพูดกับผมว่าไง ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้ขยายผลเลยกูกำลังจดบันทึกการจับกุมเลยแม่ง นายกูเอา ยาเสพติดไปให้ผบ.ตร.แถลงข่าวแล้ว แล้วกูจะไปจับไอ้เหี้ยตัวใหญ่ได้ไงในเมื่อ กูยังทำบันทึกจับกุมไม่เสร็จเลย ข้อมูลโทรศัพท์กูยังไม่ได้ดูดเลย คุณกิตติรัตน์พันเพชรคุณรู้ไหมว่า คุณกำลังทำลายกระบวนการยุติธรรมนะครับ ที่ชุดสืบสวนเนี่ย เขาทุ่มเทแรงกายแรงใจ ในการทำงานปราบปรามยาเสพติด นะ ผมถามว่าวันนี้ คุณรู้ไหมว่าชุดพนักงานสอบสวนสืบสวนที่ไปจับกุมยาเสพติดเนี่ย ได้คดีละ 25,000 จากปปส. เขาต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเพราะคนร้าย ที่ค้ายาเสพติดมีอาวุธปืนทุกคน คุณเข้าใจความรู้สึกไหมไอ้ประเภท7ชั้นยศเอาธงชาติคุมศพเขาไม่อยากได้ครอบครัวของเขา เขาอยากเห็นความ ตั้งใจในการแก้ปัญหาโดยจะจัดสรรงบประมาณให้กับตำรวจในการปราบปรามยาเสพติด ไม่ใช่แม่งเอาไอ้พวกมึงเอาเงินอย่างเดียว ไอ้ขั้นล่างทำยังไงไม่สนใจถึงเวลาจับได้ยาเสพติดเอามาแถลงข่าว3 ล้านเม็ด5 ล้านเม็ด คุณรู้ไหมว่า คดีของผู้กำกับ ตากใบเนี่ย ที่คุณเอามาซ่อนอยู่ที่สบสตรเนี่ย นะ กี่วันแล้ว ย้ายจากตากใบมาเนี่ย มีเส้นเงินไปถึงนักการเมืองชื่อดังระดับชาติ ที่มีเกี่ยวข้องกับไอซ์600 โล คุณได้เคยสอบสวนไอ้ผู้กำกับตากใบคนนี้ไหมที่คุณย้ายมาอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยสบก ผมเป็นชาวบ้านผมยังรู้เลย เพราะผู้ใหญ่บอกว่ากูทนไม่ไหวแล้วเฮียระบบตำรวจมันเละเทะหมดแล้ว มันแดกยันหัวยันหาง ถามว่าทำไมไม่สอบผู้กำกับตากใบทำไมไม่ส่งให้หน่วยงานปราบปรามยาเสพติด นะเอาไปขยายผลแล้วดูเส้นเงินเลยว่าเส้นเงินไปถึงสสคนไหน ที่เป็นนักการเมืองระดับชาติ แค่นี้คุณก็ยังไม่ทำเลย แล้วคุณจะให้ประชาชนอย่างผมเนี่ย คิดยังไง บุหรี่ไฟฟ้าแม่งเต็มบ้านเต็มเมืองเพราะแม่งมีรองผบ.ตร.รับเคลียร์ นะ ผมถามว่าประเทศชาติจะอยู่ยังไง ที่แม่งบุหรี่ไฟฟ้า ผ่านกรมศุลกากรมานะ จากหนองคาย นะครับไม่ใช่หนองคายจากมุกดาหารจากนครพนมจากสงขลาถามว่าแม่งจากอีสานเนี่ย มาถึงกรุงเทพมหานครเนี่ยมีกี่ด่านในประเทศไทยเหมือนยาเสพติดไอซ์600 โลเนี่ย จากภาคเหนือไปถึงนราธิวาสเนี่ย ผมถามว่าแม่งกี่ร้อยด่าน ทำไมถึงหลุดรอดไปได้ ก็เพราะ มันมีการเคลียร์ทาง ผมถึงบอกว่าทุกเรื่องเนี่ย มันคือความล้มเหลวของผบ.ตร.คนนี้เลย ที่ไม่เคยสนใจเพราะไม่เคยอยู่โรงพักมาก่อน ไม่เคยสนใจความเดือดร้อนของพี่น้องข้าราชการตำรวจชั้นผู้น้อย เอาพวกของตัวเองนะครับที่เหลืออายุราชการแค่ปีเดียว นะครับไปอยู่ทำเลทองเพื่ออะไร เอาคนแก่อาวุโสที่จะเกษียณ1 ปีไปอยู่ทำเลทองปีหนึ่ง คุณรู้ไหมครับว่ามีผู้บัญชาการคนหนึ่งพูดกับผมว่าอะไรไหม ปีนี้นายไฟเขียว ให้มากอบโกยผลประโยชน์ อยากดูแลอัจฉริยะเดือนละ200,000นี่คือระดับผู้บัญชาการคุยกับผมโดยตรง มันเจ็บปวดไหม ที่ตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ยอีก200,000 กว่าคน ไม่มีใครสนใจแต่งตั้งพวกตัวเอง ให้มาเก็บเงิน ให้เวลา1 ปีทำเลทอง แล้วจะมาดูแลอัจฉริยะเดือนละ200,000ผมถามว่าแม่งบัดซบขนาดไหน คิดดู นะ ก่อนจะมานั่งตำแหน่งผู้บัญชาการเนี่ย ให้คนมาดูแล้วว่าที่ผ่านมาเก็บตั๋วที่ไหนบ้าง มีเว็บพนันไหม มีพวกสถานบันเทิงไหม นะ มึงไม่คิดจะมาทำงานเพื่อประชาชนเลย มึงมาดูแต่ยอดอย่างเดียวว่าเดือนนี้กูจะเก็บได้เท่าไหร่ แล้วกูจะต้องส่งใครบ้าง นะอย่ากระดากปากเลยว่าไม่จริง นะ ผมมีหลักฐานทั้งนั้นแหละครับ ถ้าไม่มีผมไม่กล้าเปิด เพราะผมเอาไว้ขึ้นศาลสู้กับเขา นะครับ เวลาขึ้นศาลเนี่ยผมสามารถใช้หมายศาลขอเอกสารได้ขอหลักฐานได้นะ ดังนั้นวันนี้นะครับ ผมบอกพี่ๆสื่อมวลชนเลยว่า ทุกเรื่องที่ผมพูดมาเป็นเรื่องจริง ผมไม่เคยเชื่อเลยว่าผบ.กิติรัตน์พันเพชรเนี่ย จะปราบปรามสแกมเมอร์จริง ถ้าปราบปรามสแกมเมอร์จริงเนี่ย นะครับไอ้เว็บพนันต่างๆเหล่านี้ที่ผมเอามาแสดงให้เห็นเนี่ย ตกลงคุณจะปิดเมื่อไหร่ ผมให้เวลาคุณถึงวันอาทิตย์ ถ้าคุณยังไม่ประสานรัฐมนตรีดีปิด วันจันทร์ นายกรัฐมนตรีมากตล.มาประชุมกตล.เที่ยวนี้ผมไม่มา ยืนแถลงข่าวตรงนี้แล้ว ผมจะนั่งกลางถนน อันนี้ว่าผมไม่ได้นะพี่อ้อนเพราะผมถือว่าผมให้โอกาสแล้ว ให้โอกาสผบ.ตร.ไปแก้ไขปรับปรุง ในการปิดเว็บพนันเนี่ยไอ้มาเก๊าอะไรเนี่ยของชนพัฒน์อะไรพวกเนี้ย ถ้าคุณยังไม่ปิด วันจันทร์เจอกัน ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ บนถนนแน่นอน วันนี้ผมให้เกียรติสถานที่ ให้เกียรติตำรวจให้เกียรติพี่สื่อมวลชนที่วันนี้ผมเข้าใจว่าทำงานยากนะครับ แล้วก็เห็นใจประชาชนที่ต้องสัญจรไปมา แต่เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ย ผมมาหลักฐานมาให้ดูแล้ว ผมคิดว่าพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร ช่วยตอบคำถามผมด้วยนะว่า กล้าเชิญผมไป คุยไหม กล้ามารับเรื่องผมเองโดยตรงไหมอย่าให้นายเวรมาเลย เขาไม่เกี่ยว ตัวคุณเองน่ะ มารับจากผมดีกว่าไหม แล้วมานั่งคุยกันเลย แล้วคุณตอบผมด้วยว่าต่อสื่อมวลชนเลยว่า จะทำยังไงต่อไป